มาครับเปิดได้รีวิวนี้ครับขอเสนอแฮร์รี่เคนครับจากแพ็กทีมชาติอังกฤษนั่นเองครับเรียกว่าสิงโตน้ำเงินครามครับที่ให้มาเนี่ยแฮร์รี่เคนก็เป็นกองหน้าในแพ็กนั้นนะครับซึ่งก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคุณอาร์ตครับที่ไว้วางใจแล้วก็นำรหัสแฮร์รี่เคนเนี่ยมาให้รีวิวยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมเราไปทำความรู้จักกับแฮร์รี่เคนให้มากขึ้นครับหลายคนเนี่ยคงทราบแล้วว่า ซี เอฟ เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบแปด ครับถ้าลองจับแฮร์รี่เคนครับไปเล่นปีกซ้ายครับจะอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นะครับส่วนปีกขวาครับ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ ครับจะอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด เช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าลองขยับเคนครับไปเล่น เอส เอส หรือว่ากองหน้าตัวต่ำจะอยู่ที่ แปดสิบเก้า นะครับสำหรับแฮร์รี่เคนเราลองขยับไปดู detail สักเล็กน้อยครับกับส่วนสูงเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรครับอายุ สิบหก ปีเป็นผู้เล่นในหน้าเท้าขวานะครับ player cost เนี่ยใช้ถึง ห้าสิบหก ครับส่วนตันเลเวล ยี่สิบสอง ครับสำหรับแฮร์รี่เคนนะครับขยับไปนี้ครับเกี่ยวกับ stat ภายในเกมของแฮร์รี่เคนบอกว่าตัวนี้เนี่ยจบสกอร์โคตรคมครับเริ่มมาที่ Offensive Awareness ครับหรือว่าความสามารถในการเล่นเกมรุกเนี่ยเต็ม max เลยนะครับ เก้าสิบเก้า Ball Control ครับการคุมบอลเนี่ยแปดสิบเก้า นะครับส่วน Dribbling ครับการเลี้ยงบอลเนี่ยแปดสิบเจ็ด Tight possession การเลี้ยงบอลต่ำเนี่ยแปดสิบหก นะครับแล้วก็ส่งสั้นครับ low pass เนี่ยแปดสิบเจ็ด ครับ lofted pass ส่งไกลเนี่ยแปดสิบแปด นะครับแล้วก็นี่ครับจบสกอร์ครับ finishing เนี่ยเต็ม max เลยครับ เก้าสิบเก้า เรียกว่าคมมากๆสำหรับตัวนี้ครับแล้วก็ heading ครับการโหม่งเนี่ยเก้าสิบเอ็ด นะครับส่วนลูกฟรีคิกหรือว่าลูก set piece เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบสอง ครับส่วนยิงโค้งเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ นะครับความเร็วครับมีถึง แปดสิบห้า สำหรับเวอร์ชันนี้ครับส่วน speed ต้นเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบสอง นะครับ kicking power ครับพลังการยิงเนี่ยสูงถึง เก้าสิบหก ครับส่วนกระโดดจ้ำเนี่ยแปดสิบห้า แล้วก็ความแข็งแกร่งครับอยู่ที่ เก้าสิบสาม ก็เรียกว่าค่อนข้างแข็งนะสำหรับแฮร์รี่เคนครับ balance ครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ความอึดอยู่ที่ เก้าสิบห้า สำหรับแฮร์รี่เคนนะครับขยับมาด้านล่างครับเกี่ยวกับการใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดของแฮร์รี่เคนก็ตัวนี้อยู่ที่ สอง ก็สามารถใช้เท้าทั้งสองข้างได้ค่อนข้างดีอยู่นะสำหรับแฮร์รี่เคนครับส่วนความแม่นยำเนี่ยค่อนข้างดีเลยสำหรับแฮร์รี่เคนส่วนฟอร์มครับอยู่ที่ เจ็ด ก็บอกเลยว่าตัวนี้ฟอร์มดีใช้ได้ครับสำหรับเคนนะครับส่วนการรับบาดเจ็บกับ Injury Resistance เนี่ยเป็นตัวที่ได้รับบาดเจ็บค่อนข้างยากครับขยับไปนี้ครับเกี่ยวกับ skill passive ที่เคนให้มาบอกเลยว่าตัวนี้มีแค่ แปด skill ครับไม่ถึงเต็ม max ก็สามารถเอา skill token เนี่ยไปเพิ่มให้เคนกันได้นะครับก็จะมีพวก heading ครับเกี่ยวกับการโหม่งครับมี long range drive ครับการปั่นครับมี long range shooting ครับก็คือการยิงไกลนั่นเองครับมี dipping shot ครับรวมไปถึงจบสกอร์ถ้ายากแฮร์รี่เคนก็มีครับมี first time shot ครับจับบอลแรกได้ดีรวมไปถึงการยิงลูกจุดโทษแฮร์รี่เคนก็มีครับแล้วก็กัปตันทีมแฮร์รี่เคนก็มีเช่นเดียวกันนะครับส่วน playing style หรือว่าสไตล์การเล่นของแฮร์รี่เคนครับเป็น Fox in the box ก็เป็นตัวที่ชอบห้อยหน้าครับเป็นตัวที่สามารถจบสกอร์ในเขตโทษได้ดีเช่นเดียวกันสำหรับแฮร์รี่เคนนะครับก็เป็นตัวที่บอกเลยว่ากองหน้าตัวนี้ครับอาจจะด้อยในเรื่องของความเร็วเท่านั้นสำหรับแฮร์รี่เคนนะครับคุณผู้ชม สำหรับแฮร์รี่เคนตัวนี้ครับเรียกว่ามาจากแพ็คทีมชาติอังกฤษครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ top ที่สุดตั้งแต่แฮร์รี่เคนมีมาด้วยครับตันอยู่ที่ เก้าสิบแปด เมื่ออัพเลเวลตันแล้วนะครับคุณผู้ชมส่วนตัวเก่าของแฮร์รี่เคนครับจะมีพวก Best Player จะตันอยู่ที่ เก้าสิบห้า ครับส่วนตัว Club Selection ตัวเก่าจะตันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด รวมไปถึงตัว Fan Choice ก็ตันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เช่นเดียวกันครับอย่างที่รู้ครับตัวนี้เป็นตัวที่เก่งที่สุดในเวอร์ชันของแฮร์รี่เคนแล้วนะครับ ซึ่งจากที่ได้จับเคนมาตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะทำมาได้ดีนะในเรื่องของความเร็วเนี่ยก็เรียกว่าเพิ่มขึ้นมาสักเล็กน้อยเกี่ยวกับความเร็วของเวอร์ชันของเคนนะครับซึ่งมันก็ยังให้ความรู้สึกยังช้าอยู่นะสำหรับผมนี่ก็ยังแบบยังช้าอยู่ดีนะสำหรับแฮร์รี่เคนเราไปดูในเรื่องของเกมบุกของแฮร์รี่เคนกันบ้างครับผมบอกเลยว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยเป็นตัวที่ perfect นะในเรื่องของการจบสกอร์ครับเป็นหน้าเป้าที่ไว้วางใจได้ตลอดครับไม่ว่าจะเป็นลูกโหม่งหรือว่า heading เนี่ยตัวนี้ทำได้ดีเช่นเดียวกันครับรวมไปถึงการจบสกอร์ด้วยเท้าขวาก็ดีหรือว่าเท้าซ้ายเนี่ยบางจังหวะแฮร์รี่เคนก็สามารถทำได้ดีเกี่ยวกับเท้าซ้ายนะครับส่วนพลังการยิงเนี่ยสูงถึง เก้าสิบหก ครับเรียกว่าตัวนี้เนี่ยนอกกรอบเขตโทษหรือว่าในกรอบเขตโทษ สิบแปด หลาเนี่ยแฮร์รี่เคนมันเป็นเพชฌฆาตอย่างแน่นอนครับตัวนี้ถ้าโล่งๆเนี่ยยังไงเคนก็เข้าครับถ้าเราไม่ยิงออกไปเองเนี่ยเคนเนี่ยบอกเลยว่าเต็มสิบเนี่ยผมให้เลยโล่งๆเนี่ยสิบลูกแฮร์รี่เคนต้องเข้าประมาณเก้าลูกแล้วสำหรับแฮร์รี่เคนนะครับส่วนการยิงโค้งเนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยครับแปดสิบเนี่ยแต่บอกเลยว่าตัวนี้สามารถยิงโค้งได้ครับแต่ไม่ใช่แบบไปยิงนอกกรอบ สิบแปด หลาอย่างนี้ก็ยิงไม่ได้ครับเพราะว่ามันมี skill passive กับกับ long range drive ครับทำให้ตัวนี้เนี่ยมันปั่นได้ดีขึ้นแบบว่าหลุดเดี่ยวไปครับเลือกได้เลยปั่นซ้ายหรือว่าปั่นขวาตัวนี้ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนการโหม่งครับอย่างที่เรียนไปครับแฮร์รี่เคนเนี่ยมันเป็นตัวที่เล่นลูกอากาศได้ดีครับไม่ว่าจะเป็นการกระโดดขึ้นไป take ตัวโหม่งหรือว่าแย่งชิงจังหวะทำเกมเนี่ยตัวนี้ทำได้ดีเช่นเดียวกันเลยนะครับส่วนในเรื่องของการเลี้ยงบอลการควบคุมบอลเนี่ยแฮร์รี่เคนค่อนข้างทำได้ดีนะเป็นกองหน้าตัวเป้าที่สามารถพักบอลแล้วก็พิงบอลหรือว่าควบคุมบอลทำเกมให้ปีกขวาหรือปีกซ้ายเนี่ยได้ดีเช่นเดียวกันครับเพราะว่า stat เนี่ยมันทำได้มาค่อนข้างโอเคนะแถมแฮร์รี่เคนเนี่ยมีความแข็งแกร่งด้วยครับในเรื่องของการพักบอลพิงบอลเนี่ยตัวนี้สามารถเป็นตัวที่ค้ำหน้าเป้าได้ดีมากๆแล้วก็แปะให้เพื่อน หนึ่งสอง หรือว่าทำชิ่ง หนึ่งสอง เนี่ยแฮร์รี่เคนจะมีประสิทธิภาพมากๆในเรื่องของการจบสกอร์นะครับไปดูที่การส่งกันบ้างครับ low pass ครับส่งสั้นเนี่ยแปดสิบเจ็ดครับส่วน lofted pass ส่งไกลเนี่ยแปดสิบแปดครับเป็นตัวที่ทำเกมได้ดีอยู่แล้วเกี่ยวกับแฮร์รี่เคนครับมันสามารถทำชิ่งครับ หนึ่งสอง one two แล้วก็ไปจบสกอร์เนี่ยตัวนี้ทำได้ดีเช่นเดียวกันครับแต่ต้องรอให้เคนแบบว่าออกตัวไปสักนิดนึงก่อนนะแล้วก็ค่อยแทงทะลุช่องแฮร์รี่เคนเนี่ยน่าจะมีประสิทธิภาพเยอะที่สุดครับส่วนการส่งไกลแฮร์รี่เคนตัวนี้ก็สามารถเปิดให้เพื่อนได้ก็ประมาณว่าเปิดฉีกออกไปให้ปีกขวาหรือว่าเปิดฉีกออกมาให้ปีกซ้ายเนี่ยแฮร์รี่เคนทำได้แล้วก็ขึ้นไปรอจบสกอร์ด้วยการโหม่งหรือว่าการเข้าฮอตเนี่ยแฮร์รี่เคนทำได้ดีเลยนะครับส่วนในด้านของความเร็วครับ speed เนี่ยแปดสิบห้าส่วน speed ต้นหรือพลังกระชากเนี่ยแปดสิบสองครับอย่างที่ผมเรียนไปนะตัวนี้มันอัพความเร็วมาก็ค่อนข้างโอเคอยู่แต่ถ้าเล่นตามความรู้สึกผมจริงๆนะคือว่าผมยังมองว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยมันยังเป็นตัวที่ช้าอยู่นะครับในบางจังหวะบางจังหวะที่มันทำชิ่ง หนึ่งสอง ในระยะสั้นๆเนี่ยโอเคครับมันทำได้โอเคเลยเวลาแปะ หนึ่งสอง แล้วก็วิ่งไปเนี่ยค่อนข้างโอเคแต่ถ้าโยนให้แฮร์รี่เคนมันวัดกับกองหลังเนี่ยคือบอกเลยว่า ห้าสิบ ห้าสิบ อย่างแน่นอนครับถ้าแฮร์รี่เคนมันไปวัดกับกองหลังนะครับคุณผู้ชม หรือแม้แต่แทงทะลุช่องให้เคนยาวๆเนี่ยเคนเนี่ยมันก็วิ่งไม่ค่อยไหวนะคือแบบว่ามันยังช้าอยู่ในความคิดของผมนะสำหรับแฮร์รี่เคนเนี่ยส่วนในเรื่องอื่นเนี่ยแฮร์รี่เคนมันค่อนข้างทำได้โอเคแล้วไม่ว่าจะเป็นการจบสกอร์นะครับการโหม่งรวมไปถึงการยิงโค้งเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างโอเคเลยสำหรับแฮร์รี่เคนนะครับ ส่วนในด้านของร่างกายครับความแข็งแกร่งอยู่ที่ เก้าสิบสาม ครับเป็นเคนที่ค่อนข้างแข็งครับเป็นตัวที่พักบอลได้อย่างที่ผมเรียนไปครับแล้วเป็นกองหน้าที่จบสกอร์ได้คมครับทำให้ร่างกายของมันเนี่ยดูหนาแล้วก็เป็นตัวที่ไว้วางใจได้เกี่ยวกับการเล่นลูกกลางอากาศหรือว่าการจบสกอร์นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เคนบอกเลยว่าตัวนี้ดีมากๆก็เรื่องของความอึดครับสูงถึง เก้าสิบห้า ครับเป็นกองหน้าที่บอกเลยว่าเล่นไปเถอะครับตัวนี้ไม่หมดแน่นอนสำหรับ เก้าสิบ นาทีนะครับส่วนสกิลที่ผมคัดมานะครับค่อนข้างมีเยอะเกี่ยวกับแฮร์รี่เคนครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสกิลเกี่ยวกับการยิงทั้งนั้นเลยนะครับไม่มีพวก heading ครับเกี่ยวกับการโหม่งครับมี long range drive ครับการปั่นนะครับรวมถึง long range shooting ครับเกี่ยวกับการยิงไกลแล้วก็มี dipping shot ด้วยครับรวมไปถึงจบสกอร์ถ้ายากแฮร์รี่เคนก็มีเช่นเดียวกันครับอาจจะเป็นจักรยานอากาศอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็อีกหนึ่งสกิลที่แฮร์รี่เคนสามารถทำได้ดีมากๆก็คือ first time shot ครับจังหวะที่เพื่อนส่งมาแล้วก็แตะปุ๊บยิงได้ปั๊บเนี่ยแฮร์รี่เคนทำได้ดีมากๆเรียกว่าเป็นลูกหากินของเจ้าตัวได้ด้วยนะครับลูกนี้ ก็อย่างที่ผมเรียนไปนะแฮร์รี่เคนอาจจะมีจุดด้อยในเรื่องของความเร็วเท่านั้นครับที่ผมมองว่ามันยังเป็นจุดด้อยของแฮร์รี่เคนครับซึ่งอย่างอื่นเนี่ยตัวนี้ทำได้หมดครับไม่ว่าเป็นการจบสกอร์นะครับการโหม่งการยิงการปั่นหรือแม้แต่การวิ่งหาช่องเนี่ยแฮร์รี่เคนทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับแฮร์รี่เคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยผมยังไงเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ